สวัสดีค่ะ พบกับน้องหมาริมเลนะคะ น้องหมาจร นี่หน้าดำ หน้าดำ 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 นี่เจ้าหน้าดำนะคะ นอนรอแม่ อุ้ย กินข้าวเรียบร้อยแล้ว แม่เอาข้าวมาให้กิน นี่เพื่อนเขา เพื่อนเขาก็ โอ้โห หมามีระเบียบนะคะ นอนเรียบร้อยเหมือนกัน นี่ตัวเมียนะคะ เพื่อนทุ่งหญ้าริมเล ริมทะเลนะคะ ที่ประเทศมาเลเซีย นี่ก็ เอานอนลุกลง นอนลง นอนลง นอน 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 นอนเร็วๆ นอน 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 เฮ้ย สนใจกระป๋องข้าวแม่ฮะ ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะ ตัวเล็กๆ ดีนะคะ ตัวเมีย อุ้ย สนใจกระป๋องข้าว และอีกหลายตัวล่ะลูก หลายตัว โอ้โห กาเต็มเลย กาเต็มเลยนะคะ ตื้อ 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 นอนรอ กินข้าวแล้ว ไปนอนรออยู่ทางโน้น ตัวนี้ล่ะลูก ตัวนี้ล่ะ น่ารักจังเลย ตัวนี้แลบลิ้นแกแลดเลย ตาลุกวาวเลยนะคะ นี่ แม่หนูนาจะเอาข้าวมาเผื่อทุกวันนะ ฝากน้าดำด้วยนะ ฝากลูกชายของแม่ด้วย อุ้ย ง่วงนอนแล้ว ลูกชายแม่อิ่มข้าวแล้วง่วงนอนแล้วลูก หืม น้าดำ น้าดำครับ ไปอยู่กับพี่เปรี้ยวไหมครับ แม่หนูนาพาไปอยู่กับพี่เปรี้ยวไปไหมครับ น้าดำครับ น้าดำ โอเคนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดียามเช้ากันที่ประเทศมาเลเซียนะคะ กับน้องหมาริมทะเลค่ะ ตีด